สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ สาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะ มื้อนี้ลงมานาจ้ะ มาสำรวจหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ข่อยบ่ได้มาอันว่ามีไผมาสับหน่อไม้ข่อยบ่เนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ข่อย หน่อไม้อันกำลังออกหลาย นี่จ้ะ มาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ทางในมันก็มีแน่อยู่เนาะ ก็เอาขี้งัวใส่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน ให้ถ่ายหน่อไม้ก่อนลูก
ยายบอกว่าจะถ่ายต้นสักไม่ได้
เออ เดี๋ยวก่อน นี่จ้ะ อยู่นาจ้ะ ลงมานา มากับหลานจ้ะ มาสำรวจหน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้หลายนี่ เดี๋ยวก่อนนี่ ตัวนี้บ่สับเนาะจ้ะ ปล่อยให้มันขึ้นสูง มารอบนี้หน่อไม้ก็มีอีกเนาะจ้ะนะ
หน่อน้อยนั่นแหละ
นี่ หน่อน้อยๆ มันก็ยาวแล้วเนาะชิโน่เนาะ
มานี่
เดี๋ยวก่อนลูก ให้ยายถ่ายตรงนี้ก่อน ว่ามันมีอะไรอีกไหม มันมาเกิดอีกไหม มันแห้งมันแล้ง เกิดก็สิบ่งามดอกจ้ะพี่น้อง มันสำรวจหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ลงมานา เบิ่งข้าว ข้าวก็มันแห้งมันแล้งหลายก็บ่งามดอกพี่น้อง งามแต่หญ้าหั่นติ
นี่ไงหน่อไม้
เออ ตัวนี้ก็มีแน่อยู่พี่น้อง ตัวนี้มันขึ้นแล้วนั่น มันขึ้นแล้วนี่ ตัวหน่อนี้มีอยู่นะ สองหน่อนี่ทางไหน สองหน่อนะ หญ้าเลย
ยายค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีอีก
ดูแน่นอน
นี่บ่ ขึ้นสูงหมดละ
นี่มันต้องรู้เนี่ย
โอ้ หูจิโปมตัวทำนี่ หูจิโปมชิโนไว้เบิ่งหูจิโปม คุณค่าที่ขยายไว้ก็ งามแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่า ไปปลูกไว้จ้ะพี่น้อง ก็ขยายขุดมาแต่คู่สาเนาะ หญ้าท่วมเบิดละงามหญ้าก็งามค่าก็งามเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ข้าวตัดใบเนาะจ้ะก็ดีไปจังหนึ่งแล้วเนาะจ้ะตัดใบออก มันก็ปงขึ้นงามงามนะ มาตัดใบออกเนาะจ้ะ ให้เพิ่นมาตัดเอาหญ้าไปให้ควายให้งัวกินมันนี่มันก็ปงขึ้นก็งามอยู่ มาเบิ่งทางนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็เขียวงามอยู่ครับว่าบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะนี่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยดอกจ้ะ มาเลาะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
ไปตรงนั้นดูสิล่ะ
งานนั้นงามอยู่งานนั้นงานฝากกันเถอะ นี่ งามอยู่นะ
มานี่
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ใส่ฝนมาอีกก่อนจังสิใส่พี่น้อง
มานี่มาดูนี่
พรีเซนเตอร์หน่อยเพิ่นเกษตรหน่อยชิโนหน่อยเนาะ เพิ่นพามาเบิ่งมานี่มาดูนี่เพิ่นนะ เอาสีสีข้าวข้าวใครลูกสีสิ
ข้าวเรา
ข้าว ใครล่ะเจ้าของช่องชื่ออะไร ฮะ ฮะ <laughs> พี่น้อง ก็งามอยู่เด้อล่ะจ้ะ ใบใหญ่ดีอยู่ แต่หากบ่ทันได้หว่านปุ๋ยดอก มันบ่มีน้ำจักสิหว่านจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
ตกปลาไปก่อน ถ้ามีปลา ถ้ามีปลาก็ไป ตกก่อนนะ มีปลา
ต้นก็ไผ่ พูนคู่สา
ยายก็อยากได้เป็ดตกปลาไม่ได้ ยังไม่ได้ตกปลาสักวันเลยอ่ะ
ยานพาหนะพามานา นี่จ้ะพี่น้อง งานที่บ่ทันได้ตัดข้าว บ่ทันได้ตัดใบหญ้าเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นดอกหญ้าจั่งซี้ นี่จ้ะ มาเร็วๆ
ขี้ปอม
สิพาหมู่เจ้าย่างไปเบิ่งอันนั้น มื้อนี้ตะเว็นขึ้นละ ไปเบิ่งกกสัก ข้อยปลูกไว้ปีกายนี่ บ่ทันพอปีอยู่นะพี่น้อง ท่วมหัวแล้วได้จ้ะ ข้อยเอาขี้งัวใส่ หันไปยืนเบิ่งกกสักบ่ หันมายืนเบิ่งนี่ ย่างมานี่ น่ะ ท่วมหัวสิโหน่เลย ท่วมหัวข่อยนำ บ่ทันพอปีอยู่เด้อจ้ะนี่ ที่ข่อยปลูกเดือนใดวะปีกาย เดือนสิงหา ข่อยเอาเฟืองใส่คุมไว้
ไปดูตรงนั้นดูสิล่ะ
ฟังเขาแล้วเนาะ หน้าแล้งเนาะ
ไปดูตรงนั้นดูสิล่ะ
เอาเฟืองใส่
ไปไปไป ไปดูตรงนั้น
นี่จ้ะพี่น้อง สูงท่วมหัวเลยจ้ะพี่น้อง มันก็สิแก่ หญ้าก็งามอยู่
ผีเสื้อก็งาม
พวกบักดินใหม่ พ่น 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 มันมีต้นยูงอยู่ในหั่น มันหนักอยู่หกขี้คร้านพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะ พ่นนี่นะ มีต้นพะยูงเต็มพี่น้อง มันเกิดเองมันเลย
ปะปะปะ กลับบ้าน
พี่น้องสวน
ปะปะปะ เดินเลย
มีหัดยานางนะพี่น้อง ตัวยานาง กกแดงจ้ะ กกแดงเขาเอามาสาม
มีแต่น้ำ
มาปลูกใส่กกสักเนาะ
เวลาตรงนี้มีแต่น้ำ ตรงนั้นไปได้อยู่
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เขามาติดตามรับชมเนาะ สิเขาเมือละจ้ะ ไปทอดไข่ให้หลานกินข้าวก่อน
มานี่
พาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้
ตรงนั้น ตรงนั้นมีแต่น้ำ
ไป ไป ไปย่างไปลูกไป
มีขี้โคลนนั่นน่ะ
มันมีขี้โคลนค่ะ
มีแต่โคลน
หญ้าก็งามอยู่นะ
ตรงนี้ก็ไปได้
หญ้ามันก็คลุมหน้าดินเนาะ เฮาก็บ่โสกถิ่มเนาะจ้ะ ปล่อยเขามาตัดให้งัวให้ควายกิน รักษาหน้าดินได้อยู่เด้อจ้ะเด้อ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะ ทางอันช่องยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กเนาะ ช่องหลักของเฮายูทูบก็สายสุนีแชนแนล ซอยกดติดตามเข้าไปรับชมรับฟังได้เด้อจ้ะพี่น้อง เอานั่น สิพาไปเบิ่งกอไผ่กอนั้นนำ เฮาก็สิปิดคลิปอยู่กอไผ่กอนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ งามหงอยู่ต้น ห้ามถามแม่อยู่พุ้นเด้อ พามาเบิ่งกับหน่อไม้ โอ้ หลายอยู่ตัวนี่พี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ หน่อไม้ นี่ พี่น้อง
ยายมาด้วย
หน่อไม้บ่อึดกินอึดอยากดอกที่นาข่อย ข่อยคนมักปลูก ปลูกไว้สู่หม่องสู่บ่อนจ้ะพี่น้อง
ยายจะมา ได้มาแล้ว มาแล้ว
มาได้แล้วเหรอลูก
มาได้แล้ว
บักถั่วแม่นี่ฮัม นี่บักถั่วแม่ปลูกไว้ก็เป็นอยู่ ปลูกเหน็บถิ่มไว้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งนี่บักถั่วข่อยจ่อดอกแล้ว
ยาย
ปลูกหน่อไม้ก็แซ่บอยู่
ยายตู้ลงน้ำมาเลย
นี่บักถั่วข่อย พี่น้อง ข่อยปลูกไว้แล้วเขาก็ซักข้างไว้เนาะนี่ เป็นอยู่เนาะ หำเนาะ เดี๋ยวสิแม่สิพามาเก็บเนาะ
เก็บถั่ว
อุ้ย สองเหง้าพุ่นเด้นี่
ป้า ป้า ป้า
หน่วยมัน หลานก็เล็งล่ะ อีกเครือหนึ่งพี่น้อง ดอกเพิ่นนะ จะค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ละมื้อนี้ เพราะว่าเขาเมือบ้านก่อน ไปเฮ็ดกับข้าวให้หลานกินก่อน มันสิสวยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง